สวัสดีครับ มา เฮาจะมาเบิ่งให้เบิ่งเมนูกับข้าวเช้าเฮามื้อนี้ครับ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกินแม่
แกงเส้นวุ้นใส่ปลาดุก แกงเส้นวุ้นใส่ปลาดุก
ไอ้ไม่เห็นมีปลาดุก
นี่ไง นี่ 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 นี่ปลาดุก นี่ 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 อันนี้ก็ผัดกะหล่ำใส่หมู
มากินนำกันเด้อครับ อันนี้กะกะหล่ำใส่หมู อาหารเช้านี้ มา กะทิเส้นร่อนครับ อีกมุมหนึ่งก็มี ขาดบ่ได้ครับ ปลาร้า ต้มน้ำปลาร้า ใส่ปลากับผัก เราไปเก็บผักกันครับ ผักกระถินข้างรั้วข้างบ้าน กับบรรยากาศมื้อนี้มาส่งกับข้าวนี่แหละครับ ง่ายๆ เนาะ กำลังเดือดเลยครับ ใกล้ได้ยังแม่ อันเส้นร่อนนี่นะ นี่ครับผม มาส่งเมนูมื้อนี้เด้อครับ เดี๋ยวเฮากะไปหาเก็บผักครับ ไปหาเก็บผักกัน นี่กับบรรยากาศบ้านนอก เก็บผักข้างรั้วข้างบ้านครับ เก็บหยัง
ใบมะกรูดไปใส่ต้ม เอาไปใส่แกง
เก็บใบมะกรูด ใบมะกรูดเฮากะมีเด้อครับ อันนี้ป่าข้างบ้านเฮาเลย นี่ต้นมะกรูด มาเก็บเมื่อกี้นี่ครับ อาจจะมีแสงย้อนในเด้อครับ มาเก็บผักกระถินกันครับ ไปกินกับ นี่ยอดมันครับ เก็บกระถินไปกินกับต้มน้ำปลาร้าเฮาคือเก่า เมนูเดิม เมนูเก่าครับ แซ่บๆ นำกัน หากินแบบว่าง่ายๆ เนาะ บ้านนอก เดี๋ยวเฮาก็ได้สต็อปไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวเก็บผักกันจักหน่อยครับ อันนี้ก็มีบักหุ่งบักมะละกอครับ อ้าวตาครับ โอ้ยตกใจเบิดแมวมานำครับ นี่ก็เป็น ตะไคร้มะข่า เดี๋ยวเก็บผักกันครับผักกระถินงามๆข้างบ้าน เดี๋ยวเก็บไปกินข้าวกันครับส่ำนี้ก่อนเนาะมาครับ มันบ่ต้องอีหยังมากมายครับ มีแค่ นี่ก็กินได้แล้วครับผม ป่นน้ำปลาร้าเฮานี่ก็ผัก บักเขือบักแตงครับ แกง ผักเข้าไปเก็บมานี่แหละครับผมผักกระถิน บ่ต้องอีหยังมากมายครับ มากินข้าวนำกันครับ พูนสมุน กระห้องเหลือเกินพูน คนให้กำลังใจ แป๊บหนึ่งครับผม ครับ มากินข้าวนำกันครับผม มากินข้าวนำกันครับ บ่ต้องอีหยังมากมายเลยครับผม มา กับข้าวเฮา หิวข้าวแล้ว น้ำปลาร้าครับ กินกับ ผักที่เฮา เก็บมานะครับผักกระถิน มันแก่ซื่อๆเด้อครับ แต่บ่ขม แซ่บ ผัด ผักกะหล่ำ เส้นร่อน เส้นร่อนกะทิ ใส่ปลา
กินน้ำผึ้งใส่บักนาวด้วย
มีบ่ มากินข้าวนำกันครับ เนี่ย แซ่บ มักกินครับ ง่ายๆ ครับ เบิดแล้ว ข้าวเฮา แซ่บ แซ่บครับ <coughs> เอาละครับผม มาส่งเมนูเช้ากับเมนูง่ายๆ ของช่อง ฝากให้กำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไปกันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า